สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาดกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ คืออสัมปทานชาดก ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดหน่อย แต่แก่นเรื่องนี่เกี่ยวกับผลของการไม่รับของกำนันแม้จะเล็กน้อยก็ตาม ว่ามันนำไปสู่ความร้าวฉานได้ยังไง แหล่งข้อมูลเราก็มาจากอรรถกถาชาดกนี่แหละครับ
ค่ะ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านเล่าตอนที่ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร คือท่านปรารภถึงพระเทวทัตอะค่ะ ตอนนั้นพระภิกษุกำลังคุยกันว่า เอ๊ะพระเทวทัตนี่อกตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าเลย
อ๋อครับ แล้วพระองค์ก็เลยตรัสว่าไม่ใช่แค่ชาตินี้หรอก อดีตก็เคยเป็นแบบนี้มาแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชาดกเรื่องนี้
อืม ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือ แค่เรื่องรับหรือไม่รับของเล็กๆ น้อยๆเนี่ยนะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์พังได้เลยเหรอครับ
นั่นสิคะ ลองมาฟังเรื่องในอดีตกันดูค่ะ
ครับ ในอดีตมีเศรษฐีสองคนเป็นเพื่อนรักกันเลย คนหนึ่งคือพระโพธิสัตว์ ชื่อสังฆเศรษฐีอยู่เมืองราชคฤห์
อีกคนชื่อปิริยะเศรษฐีอยู่อีกเมืองหนึ่งคือพาราณสี
ทั้งสองคนนี้รวยระดับมหาเศรษฐีเลยนะครับ มีทรัพย์คนละ 80 โกดิ
โกฏิหนึ่งก็10 ล้านนะคะ เยอะมากๆเลย
ใช่ครับ แต่ว่าชีวิตมันก็ไม่แน่นอนเนอะปิริยะเศรษฐีเนี่ยเกิดเจอภัยพิบัติเข้า
ค่ะ จนหมดเนื้อหมดตัวเลยว่างั้นเถอะ
ครับ ก็เลยต้องแบบพาภรรยาเดินทางไปหาเพื่อนที่ราชคฤห์ไปพึ่งสังฆเศรษฐี
ซึ่งสังฆเศรษฐีพอเจอเพื่อนลำบากมานี่ ต้อนรับดีมากเลยนะคะ พอรู้เรื่องทั้งหมดก็ไม่ใช่แค่ปลอบใจ หรือให้เงินเล็กน้อย
ให้ยังไงครับ
โอ้โห ท่านเปิดคลังเลยค่ะ แบ่งสมบัติให้ครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่ง40 โกติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ 40 โกติ แล้วไม่ใช่แค่เงินนะคะ พวกทรัพย์สินอื่น ทาส บริวาร สัตว์เลี้ยง คือยกให้ครึ่งหนึ่งทั้งหมดเลย
โห นี่มันแสดงความเป็นเพื่อนแท้แบบสุดยอดเลยนะเนี่ย
จริงค่ะ คือให้แบบไม่เสียดายเลย เพื่อให้เพื่อนกลับไปตั้งตัวได้
แล้วปิริยเศรษฐีก็กลับไปพาราณสีตั้งตัวได้สำเร็จ
ใช่ค่ะ กลับไปร่ำรวยเหมือนเดิม
แต่ว่าเวลาผ่านไปหลายปี คราวนี้เคราะห์มาตกที่สังฆเศรษฐีบ้าง
อ้าว กลับกันเลยเหรอคะ
ครับ ประสบภัยเหมือนกันจนหมดตัวเลย ท่านก็นึกถึงเพื่อนที่เคยช่วยไว้ คือปิริยเศรษฐี
ก็คงคิดว่าเพื่อนต้องช่วยแน่ ๆ ใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ท่านก็เลยพาภรรยาเดินทางไปพาราณสี แต่ให้ภรรยารอที่ศาลาข้างนอกเมืองก่อน ตัวเองเข้าไปหาเพื่อนคนเดียวก่อน
แล้วพอไปเจอปิริยะเศรษฐีล่ะคะ เป็นไงบ้าง
เนี่ยแหละครับจุดเปลี่ยนเลย พอเจอหน้ากันปิริยะเศรษฐีกลับทำท่าทีแบบเย็นชามาก
เย็นชาขนาดไหนคะ
คือไม่ลุกขึ้นต้อนรับ ไม่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเลย ถามแค่คำเดียวมาทำไม
โห ฟังแล้วใจหายเลยนะคะทำกับเพื่อนที่เคยมีบุญคุณขนาดนี้ได้ยังไง
นั่นสิครับ พอสังฆเศรษฐีบอกว่าเนี่ยลำบากมา มาขอพึ่งพิง ภรรยาก็รออยู่ข้างนอก
ปิริยะเศรษฐีว่าไงคะ
บอกว่าที่นี่ไม่มีที่พักให้
โอ้ย แรงมาก
ยังไม่พอครับ สั่งคนใช้ให้ไปตวงข้าวลีบมาให้
ข้าวลีบคือข้าวแบบไหนนะคะ
ก็คือข้าวเปลือกที่เมล็ดมันไม่สมบูรณ์นะครับ แบบแทบจะไม่มีค่าอะไรเลย
ให้เท่าไหร่คะ
4 ธนานเองครับ ใส่ชายพกให้ แล้วบอกว่าเอาไปหุงกินที่อื่นนะ แล้วก็อย่ามาเจอกันอีก
อ๋อ ทั้งที่ตัวเองก็รวยมีข้าวสาลีเป็นพันๆเกวียน แถมเคยได้เงินจากเพื่อนมา 40 โกดแต่ตอบแทนแบบนี้เนี่ยนะ
ใช่ครับ มันน่าเจ็บใจมาก แต่ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจ คือสังฆเศรษฐีจะทำยังไง รับหรือไม่รับดี
นั่นสิคะ เป็นเราคงแบบโกรธมากไม่รับแน่
แต่พระโพธิสัตว์ท่านคิดต่างออกไปครับ ท่านตัดสินใจรับข้าวลีบนั้นไว้
ๆ เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ ทั้งๆที่มันเหมือนดูถูกกันชัด
นั่นสิครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ทำไมท่านถึงยอมรับของแบบนี้ไว้
ๆ ค่ะ ตรงนี้คือปัญญาของพระโพธิสัตว์เลยนะคะ ท่านรับไว้เนี่ยไม่ใช่เพราะอยากได้ข้าวหรือว่ายอมแพ้ แต่ท่านคิดว่าถ้าเราไม่รับของสิ่งนี้ไว้ ไมตรีหรือความเป็นเพื่อนระหว่างเรากับคนพาลคนนี้ มันจะขาดสะบั้นลงทันทีเพราะการกระทำของเรา
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือรับไว้เพื่อรักษาไมตรี ในส่วนของท่านไม่ให้เป็นฝ่ายตัดขาดความสัมพันธ์ลงก่อน แม้จะรู้ว่าเพื่อนเป็นคนพาลไปแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นการควบคุมสถานการณ์ด้วยปัญญาไม่ใช่อารมณ์ แม้จะเจ็บปวดมากก็ตาม
เป็นวิธีคิดที่ลึกซึ้งมากครับ และพอท่านกลับไปหาภรรยาที่ศาลาล่ะครับ
ภรรยาก็ร้องไห้เสียใจสิคะ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น
มีอะไรต่อครับ
บังเอิญว่าพวกทาสเก่า ที่สังฆเศรษฐีเคยยกให้ปิริยะเศรษฐีไปพร้อมกับทรัพย์สินนะคะ พวกเขาผ่านมาเห็นนายเก่าพอดี
อ๋อจำได้เหรอครับ
จำได้ค่ะ แล้วก็สงสารนายเก่ามาก แล้วก็โกรธนายใหม่ คือปิริยะเศรษฐีที่ทำแบบนี้
แล้วพวกทาสทำยังไงครับ
พวกเขาทนไม่ได้ค่ะ เลยรวมตัวกันไปทูลฟ้องพระราชาเลย
โอ้ ไปถึงพระราชาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พระราชาก็เลยเรียกมาไต่สวนความจริง ปิริยะเศรษฐีก็ยอมรับนะว่าเคยได้ทรัพย์ 40 โกติจากสังฆเศรษฐีจริง
แล้วพอถามว่าตอบแทนเพื่อนยังไง ตอบว่าไงครับ
ตอนแรกก็นิ่งไปค่ะ แต่สุดท้ายก็ยอมรับว่าให้แค่ข้าวลีบสี่ทนานไปจริง
พระราชาทรงว่าไงบ้างครับเนี่ย
ก็ทรงกริ้วมากสิคะ ปรึกษาอำมาตย์แล้วก็สั่งเลยให้ริบทรัพย์สินทั้งหมดของปิริยะเศรษฐีเนี่ยคืนให้สังฆเศรษฐีไปเลย
โห เอาคืนทั้งหมดเลย
แต่ตรงนี้ก็แสดงคุณธรรมของพระโพธิสัตว์อีกครั้งค่ะ
ยังไงครับ
ท่านทูลขอคืนแค่ส่วนที่ท่านเคยให้ไปเท่านั้น คือ 40 โกติกับทรัพย์สินเดิมของท่าน ไม่เอาส่วนที่เกินมาซึ่งเป็นของปิริยะเศรษฐี
โอ้โห คือไม่โลภเลย แม้จะมีสิทธิ์ได้ตามคำตัดสินแล้วแท้ๆ
ใช่ค่ะ ท่านไม่ต้องการของคนอื่น
สุดท้ายท่านก็ได้ทรัพย์สินกับบริวารคืน แล้วก็กลับไปเมืองราชคฤห์ใช้ชีวิตทำแต่ความดีต่อไป
แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสรุปปิดท้ายว่า ปิริยะเศรษฐีในตอนนั้นก็คือพระเทวทัตในชาตินี้นี่เอง ส่วนสังฆเศรษฐีก็คือพระองค์เอง
เป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่า ความอกตัญญูเนี่ยมันเป็นนิสัยที่ฝังลึกมานานของพระเทวทัต
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันเลยให้ข้อคิดมากกว่าแค่ทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาปนะคะ
ครับ มันชี้ให้เห็นถึงปัญญาในการรับมือกับสถานการณ์ที่แบบถูกหักหลังอย่างรุนแรง
การตัดสินใจที่ยากมากๆของพระโพธิสัตว์ที่จะรับของที่ดูไร้ค่า เหมือนดูถูกกันเพื่อรักษาหลักการ หรือไมตรีในฝั่งของตัวเองไว้ไม่ให้มันขาดลงเพราะการกระทำของท่านเอง
จริงครับ เป็นการรักษาความถูกต้องในส่วนของเรา แม้ว่าอีกฝ่ายจะทำไม่ถูกก็ตาม
แล้วก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า ในสภาวะที่ความไว้เนื้อเชื่อใจมันหมดไปแล้วเนี่ย การกระทำเชิงสัญลักษณ์แบบนี้ การรับข้าวลีบเพื่อรักษาไมตรีฝ่ายเดียว มันมีคุณค่าในตัวมันเองจริง ๆ หรือเปล่า
คือมีค่าไหม โดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงหรือจะเปลี่ยนแปลงไหม
ใช่ค่ะ มันมีคุณค่าในตัวเองสำหรับการรักษาความถูกต้อง ความดีงามในฝั่งเราหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจ ให้ลองเก็บไปคิดกันต่อได้นะคะ